สำหรับวันนี้ก็ขอ พูดเกี่ยวกับหลักการประพฤติปฏิบัติเพิ่มเติมเสริมต่อ เรียกว่าเพิ่มบทเรียนอีกสักนิด คือเกี่ยวกับการเจริญภาวนานั้น นักปฏิบัติธรรมทุกท่าน จะต้อง ทำความเข้าใจ เกี่ยวกับหลักวิชาการ เพิ่มเติมเสริมไปตามลำดับ ก็เคยพูดอยู่เป็นประจำว่า กิเลสนั้นมันมีมารยาเยอะ เล่ห์เหลี่ยมมันก็เยอะ กลลวงมันก็เยอะ คือมันจะหลอกลวงชาวโลก ให้อยู่ในเงื้อมมือของมันอยู่ตลอดเวลา ชาวโลกเนี่ยเงยหัวไม่ขึ้น และไม่พ้นไปจากอำนาจของกิเลสได้ง่ายๆ เพราะมันมีอานุภาพสูง เรียกว่ามีอานุภาพสูง แม้แต่ราชามหากษัตริย์ เศรษฐีมหาเศรษฐี ก็ยังตกอยู่ใต้อำนาจของกิเลสทั้งสิ้น แม้แต่เทวดา ที่อยู่ในฉกามวจรสวรรค์ ขึ้นไปสูงขึ้นกว่านั้นก็เรียกว่าถึงพรหมโลก ทั้งที่เป็นรูปพรหมอรูปพรหม กิเลสก็ครองใจอยู่ตลอดเวลา ทำให้บรรดาสัตว์โลก ทั้งที่เป็นสัตว์มนุษย์ หรือว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉาน คือสัตว์อบายภูมิตั้งแต่นรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉาน หรือในแดนแห่งสุคติภพ ก็เรียกว่ากามภพรูปภพอรูปภพ ก็จะต้องตกอยู่ใต้อำนาจของกิเลสทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้นั้น มันจึง สูง สูงจนชาวโลกผู้ มีสติปัญญาน้อย หรือผู้ไม่ได้เคยสร้างบารมีมาไว้นั้น จะเข้าใจไม่ได้เลย อย่างที่หลักธรรมพระองค์ได้ทรงตรัสเอาไว้ มันขัดความรู้สึกของโลก คือมันขัดกระแสของโลกว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นชาวโลก จึงไม่ค่อย เห็นความสำคัญเท่าใดนัก ไม่ค่อยเห็นความสำคัญเท่าใดนัก ก็เนื่องจากว่าธรรมะของพระองค์นั้น บางข้อ คุณธรรมบางอย่างเนี่ย มันเหนือโลกจริงๆเรียกว่าเหนือโลกจริงๆ เพราะฉะนั้น ในเมื่อเราท่านทั้งหลายได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของกิเลส มันมีอานุภาพขนาดไหน นี่เราลองพิจารณา สักนิด ชีวิตของทุกชีวิต ตั้งแต่เกิดมา แล้วก็ทรงอยู่ และก็เสื่อมสิ้นไป ชาวโลกก็เห็นกันชัด เห็นกันอยู่อย่างนี้ ปู่ย่าตายาย ก็เป็นมาอยู่อย่างนี้ พ่อแม่ ก็เป็นมาอยู่อย่างนี้ ญาติญาติทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นมาอยู่อย่างนี้ และมาถึงตัวพวกเราทั้งหลาย ก็เป็นอยู่อย่างนี้ ทีนี้ลองพิจารณาดูชาวโลกว่า ใครบ้าง ที่เกิดธรรมสังเวชอย่างแท้จริง มีใครบ้างไหม สมมติว่าชาวโลกมีหมื่นล้านคน จะมีคนเกิดธรรมสังเวชกี่ร้อยกี่พัน กี่หมื่นล้าน น้อยนัก ที่จะเข้าใจในหลักธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราตรัส ทั้งๆที่เห็นกันอยู่ ว่าชีวิตทุกชีวิตนั้น เราเกิดขึ้นมานั้น ไม่ได้เอาอะไรมาเลย แม้แต่ร่างกายของเรา ก็จะต้องมาเอาอยู่ในโลกอันนี้ ร่างกายทุกส่วน ก็มาได้อยู่ในโลกนี้เอง เรามาจากภพใดภูมิใดนั้น ไม่ได้เอาอะไรมาเลยแม้แต่นิด พอได้อัตภาพร่างกายสมบูรณ์บริบูรณ์ แม่เราก็คลอดออกมา พอคลอดออกมาก็ไอ้เรื่องคลอดลูกเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นเหตุให้เกิดความสบาย เป็นทุกข์แทบตาย แม่ก็แทบตาย พ่อก็วิตกกังวลแทบตาย แล้วสัตว์ผู้เกิดออกจากท้องแม่มา ก็แทบตายเช่นกัน แล้วมีใครบ้างเกิดธรรมสังเวช ผู้เป็นแม่ เจ็บแทบตายร้องครวญคราง และบางคนถึงกับถึงชีวิต ลูกก็ตายอยู่ในท้อง แม่ก็ตาย เพราะออกลูก อันนี้เราท่านก็เห็นกันชัดอยู่ มีใครบ้างไหมกลัวสิ่งเหล่านี้ เกิดธรรมสังเวชในใจมีบ้างไหม น้อยคนนัก แม้แต่ ฝ่ายบรรพชิตของพวกเรานี่แหละ เวลาคนตาย ญาติโยมก็ มีขันดอกไม้ไปอาราธนา ความจริงญาติโยมเขานิมนต์ไปพิจารณาปลงธรรมสังเวช เพื่อให้เกิดความสลดสังเวชในชีวิต ว่าทุกคนนั้นจะต้องเป็นอย่างนั้น นิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์องค์สามเณรไปพิจารณา อัตภาพร่างกายนี้มันไม่จีรังยั่งยืน ไม่มั่นคงถาวร เกิดมาในเบื้องต้นแปรปรวนในท่ามกลางสุดท้ายสลายตายไปทั้งสิ้น เขานิมนต์พระสงฆ์องค์สามเณรไปปลงธรรมสังเวช ลองคิดดูว่า มีกี่รูปที่เกิดธรรมสังเวชจริงๆ มีบ้างไหม ความจริงก็มีอยู่แต่มันมีปริมาณน้อย ส่วนมากแล้วไปปรงธรรมสังเวชอนิจจาวัตสังขารา อุปัฏฐวยธัมมิโนอุปจิตตวานิรุชฌันติเตสังวูปัสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจะมลิงสุจะมริสเร ตาเทวหังมริสามินัตถิเมเอตสังสโย ท่านแต่งไว้ดีดีปราชญ์ท่านแต่งเอาไว้ ท่านกล่าวเอาไว้ท่านชี้แจงแสดงเอาไว้นั้นดีเหลือเกิน แต่พอพระสงฆ์องค์สามเณรไปปรงธรรมสังเวช ก็ไม่ได้ทำให้เกิดธรรมสังเวชอะไร ดังนี้เป็นต้น ทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้น ญาติโยมก็เห็นพ่อตายอยู่แม่ตายอยู่สามีตายอยู่ภรรยาตายอยู่ ญาติญาติก็ตาย แม้แต่ชาวต่างประเทศ ชาติใดภาษาใด จะเป็นประธานาธิบดีใหญ่ขนาดไหนกษัตริย์ ใดประเทศใดก็ตามจะต้องถึงสวรรคตสิ้นพระชนม์เป็นต้น ตายตามลำดับ ก่อนที่จะตายนั้นใช่ว่ามันจะมีความสบาย ความแก่ ความแก่นี่ใช่ว่าทำให้บรรดาสัตว์โลกมีความสบาย ไม่ใช่ ทุกคนไม่ปรารถนาความแก่ เพราะความแก่นี้นะ มันชำรุดทรุดโทรมมันโทรมว่างั้นเถอะ มันไม่ใช่ทำให้เกิดความเจริญมันเสื่อมไปเสื่อมไปเสื่อมไป ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของมารดามันก็เสื่อมอยู่แล้ว พอออกมาก็เสื่อมไปตามลำดับเสื่อมในเบื้องต้นเรียกว่าปฐมวัย ปฐมวัยเรียกว่าเสื่อมในเบื้องต้นเพราะวยะนี่แปลว่าเสื่อม ปฐมแปลว่าในเบื้องต้น เสื่อมในเบื้องต้นเรียกว่าปฐมวัย ตั้งแต่เกิดจนถึง25ปี อันนี้มันเสื่อมไปตามลำดับถึง25ปี จากนั้นไปก็เรียกว่ามัชฌิมวัย มัชฌิมะก็แปลว่าในท่ามกลางวยะก็แปลว่าเสื่อม อัตภาพร่างกายของชาวโลกทั้งหมด เสื่อมในท่ามกลางจาก26ปีไปตามลำดับเสื่อมไปถึง50ปี ลองคิดดูที่ว่า มันเจริญขึ้นไหม ไม่ใช่เลย ตามหลักธรรมและไม่ใช่เจริญเป็นความเสื่อม แต่โลกสมมติว่าตั้งแต่เกิด มาถึงกลางคนนี่เรียกว่าวัยเจริญ จากกลางคนก็เรียกว่าวัยแก่ แต่โดยหลักธรรมแล้วไม่ใช่อย่างนั้น เสื่อมมาตั้งแต่อยู่ในท้องของคุณแม่ เรียกว่าครรภ์แก่ มันแก่ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ ทีนี้จาก51ปีไปเรียกว่าปัจฉิมวัย ปัจฉิมะแปลว่าสุดท้ายวยะแปลว่าเสื่อม ลองคิดดูที่ว่า วาระสุดท้ายของชีวิต เรียกว่าวัยสุดท้าย คือมันเสื่อมในวาระสุดท้ายของชีวิต ในเมื่อมันเสื่อมไปอย่างนี้ความแก่ก็ปรากฏชัดขึ้น ผมก็ขาวขึ้นร่างกายก็เหี่ยวย่น หูตาก็ฝ้าฟาง ทุกสิ่งทุกอย่างว่างั้นเถอะในร่างกายนั้นเสื่อมไปตามลำดับทั้งสิ้น ทั้งที่เห็นกันอยู่อย่างนี้ แล้วมีใครบ้างไหม กลัวสิ่งเหล่านี้ มีบ้างแต่ว่ามันมีปริมาณน้อย นอกจากนั้นร่างกายของคนเราทั้งโลก มีความเจ็บ มีความปวด มีความเจ็บป่วย เจ็บปวดเกิดจากความเพียร เกิดจากการนั่งนานยืนนานเดินนานนอนนาน อันนี้อันหนึ่ง เกิดจากความป่วยไข้อันหนึ่ง ร่างกายของชาวโลก ก็ได้รับเสมอกันทั้งสิ้น ความเจ็บความปวด ความเจ็บความป่วยได้รับกันโดยทั่วหน้า ความเจ็บความปวดความเจ็บความป่วยไข้ มันทำให้เราท่านสบายหรือก็ไม่ใช่ ไม่มีใครปรารถนาอีก เพราะอะไร ก็เพราะว่ามันทำให้เราลำบาก อันนี้ทุกชีวิตจะต้องได้รับ เราก็เห็นชัดอยู่ เพราะทุกคนนั้นเคยเจ็บเคยปวดเคยป่วย บางคนก็สารพัดโรค ทางโรคเบาหวานโรคความดันโรคกระเพาะโรคเส้นโรคเอ็นโรคเลือดโรคตับโรคไตโรคไส้โรคพุงสารพัด เห็นชัดอยู่ แล้วมีกี่คนที่เกิดธรรมสังเวช ก็เกือบจะไม่มี และสุดท้าย หมดลมหายใจ การหมดลมหายใจนั้นเรียกว่าตาย ตามภาษาสมมุติ เรียกว่าตาย ไอ้การตายนี้เนี่ย มันทำให้เกิดความวิปโยค เรียกว่าพลัดพรากทีนี้ เกิดความวิปโยคโศกสัน ลำพึงลำพันอาลัยอาวรณ์ สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดความสุขหรือไม่ใช่ ทำให้เกิดความทุกข์ทั้งนั้น ไอ้คนที่ร้องไห้ ก็ไม่นานก็จะต้องตายเช่นกัน คนตายไปก่อนก็ตายไป คนอยู่สุดท้ายภายหลังก็ตายกันไปตามลำดับ ทุกรูปทุกนามจะต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้น เห็นกันถึงขนาดนี้ เผากันอยู่แล้วเผาอีก เผาแล้วเผาอีกเก็บกระดูกก็เก็บแล้วเก็บอีก ถามว่าจิต เกิด ความสลดสังเวชบ้างไหม ขนาดไปพระไปพิจารณากระดูก เณรไปพิจารณากระดูก ลูกๆหลานๆญาติๆไปเก็บกระดูกกัน เกิดธรรมสังเวชบ้างไหม น้อย บางทียังหิ้วเหล้าไปกินกันอย่างสนุกสนาน ไปเก็บกระดูก งานคนตายนี่ขึ้นโต๊ะจีน เลี้ยงกันอย่างมโหฬารฉลอง พ่อตายก็ฉลองพ่อ แม่ตายก็ฉลองแม่ โดยเฉพาะผู้มีอันจะอยู่จะกินกลัวเสียหน้า พอพ่อตายแม่ตายปู่ย่าตายายตาย จะต้องจัดเลี้ยงโต๊ะจีน บนโต๊ะจีนนอกจากอาหารธรรมดาแล้ว ยังมีเหล้ามีเบียร์สารพัด กินกันแล้วก็สนุกสนานร่าเริง แถมยังเอามหรสพมาเสพงันอีก ฉลองอย่างใหญ่หลวง เกิดธรรมสังเวชไหม ไม่มีทางเลย ทีนี้ในเมื่อเราท่านทั้งหลายพิจารณาถึงจุดนี้แล้ว มันเกิดจากอะไร ทำไมคนเราจึงไม่เกิดธรรมสังเวชบ้าง ทำไมจิตจึงไม่เกิดความสลดสังเวชบ้าง อย่างพระเราไปเนี่ยนี้เนี่ยนะ อนิจจาวัฏสังขารา ตาก็ซอนไซดูว่ามีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง โยมถวายเยอะไหม มีไหม ถ้าใส่น้อยก็ยังบ่นอยู่ ถ้าใส่ปัจจัยน้อยยังบ่นอยู่ แทนที่จะเกิดความสังเวชสลดใจ พออนิจจาวัฏสังขาราจิไรนะ มองดูไทยทานของญาติของโยม ไปเอาไทยทานต่างหาก ไม่ได้ไปปรงธรรมสังเวชเลย อย่างนี้ก็มี ทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้น ในเมื่อเราพิจารณาให้รู้ชัดตามสภาพความเป็นจริงข้อนี้ มันไม่ได้เกิดจากสิ่งอื่นเลย นอกจากอำนาจฝ่ายต่ำคือกิเลสครอบงำจิต อันนี้คือกิเลสมันเกิดครอบงำจิตปิดตาบังใจ มันปิดตาบังใจ ไม่ให้เห็นชัดตามความเป็นจริง นี่ไม่เห็นชัดตามความเป็นจริง มันจะเห็นเป็นอย่างอื่น เห็นคนแก่ก็เฉยเฉย เห็นคนเจ็บคนป่วยก็เฉยเฉย แม้แต่ตนเองแก่ยังเฉยเฉย คนอื่นแก่ก็เฉยเฉย ตนเองเจ็บป่วยก็ยังเฉยเฉยอยู่บางคน คนอื่นเจ็บป่วยก็เฉยเฉย ไปนั่งเฝ้ากันดูหน้าตาเศร้า ก็ยังไม่ได้เกิดความสลดสังเวชอะไรเลย เวลาเกิดการตายขึ้นมาก็เฉยๆ นี่ ที่มันเป็นอย่างนี้ก็เกิดจากอำนาจกิเลส เห็นไหม อำนาจมันขนาดไหน มันปิดตาบังใจของชาวโลก ให้ตาในนั้นมืดสนิท บอดสนิท มองไม่เห็นอรรถ มองไม่เห็นธรรม มองไม่เห็นตามสภาพความเป็นจริงเลย นี่ อันนี้เพียงยกมาเพื่อให้พวกเราท่านทั้งหลาย ทำความเข้าใจว่ากิเลสเนี่ยมันมีอานุภาพขนาดไหน มันมีพลังขนาดไหน มีเล่ห์เหลี่ยมมารยา มีเล่ห์กลมารยา มากมายขนาดไหน ทั้งๆ ที่เห็นด้วยตาฟังอยู่ด้วยหู พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงตรัสไว้ ว่าชีวิตนั้นมันไม่จีรังยั่งยืน มันไม่มีสาระแก่นสารอะไร อย่าไปหลงไหลในสิ่งที่ไม่เป็นสาระว่าเป็นสิ่งที่เป็นสาระ พระองค์สอนอยู่อย่างนี้ แล้วก็ชาวโลกก็ได้ยินอยู่ แต่พอได้ยินแล้วเฉยๆ นี่ อันนี้ก็เกิดจากสภาพจิต สภาพจิตที่กิเลสมันครอบงำ มันเศร้าหมอง มันก็เลยไม่เกิดธรรมสังเวชอะไรเลย ยังร่าเริงเหมือนตนเองไม่แก่เจ็บป่วยตายเลย อันนี้คือพลังของกิเลส อำนาจของกิเลส มันครอบงำโลก มันครอบงำจิตของสัตว์โลก จนสัตว์โลกบางคนมองไม่เห็นตามอรรถตามธรรมเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย อานุภาพของมันมีมากถึงขนาดนี้ ขอให้คณะครูบาอาจารย์ตลอดผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งหลาย จงทำความเข้าใจให้แจ่มแจ้งเถิด ที่มันเป็นอย่างนี้เพราะกิเลสมันครอบงำจิต จิตใจมันเศร้าหมองขุ่นมัว ก็เลยมองไม่เห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริงได้ พระพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงวางหลักข้อปฏิบัติเอาไว้ เพื่อเพิกกิเลสนี้เสีย